เฮ้ยนี่ไงนกขาว เอามา <laughs> นกขาวปะทะนกม่วงนะฮะเดี๋ยวต้องออกไปให้ได้ก่อน โอ้โหทะลัก เฮ้ยติดมุมนี่หว่า สวยแล้ว <laughs> ติดมุมเฮ้ยนกสีรุ้งเหรอวะที่เขากล่าวขานกันว่ามันเทพเจ้า โอ้พลังแสงสี เอานก8แล้วนกเต็มแล้วฮะ เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Vampire Survivors นะครับผมก็อันนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะฮะ โอเคอันนี้ได้เป็นนกม่วงนะครับผมคือมันมีตาหนึ่งผมได้นกขาวอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะระหว่างนกขาวกับนกม่วงเนี่ยนะฮะ แต่รู้สึกว่าโอ้โห EXP ขึ้นจัดๆนะฮะ รู้สึกว่าพวกนกเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะฮะ กาลิดอันนี้ คือรู้สึกเลยว่านกนี่มันแบบยิงแบบสาดปูพรมมากนะครับ คือไม่รู้ว่ามันมีแบบนก2ตัวพร้อมกันได้ไหมอ่ะนะครับผมหรือว่าเกมมันเลือกมาแล้วว่าแรนดอมไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ที่รู้คืออัพนกมาเนี่ยมันมากนะผมแต่ต้องมีตัวที่มันแบบตีใกล้ๆด้วยนะไม่งั้นเนี่ยนกมันไม่ได้ยิงต่อเวลาแบบนี้นะครับผมคือมันค่อยๆยิงนะครับผมเนี่ยมันจะหมุนรอบเรื่อยๆแล้วก็ยิงนะครับผมยิงเสร็จแล้วก็หยุดนะฮะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่อยมายิงใหม่นะครับผม ดังนั้นเนี่ยใครที่จะหวังพึ่งนกอย่างเดียวเนี่ยน่าจะรอดยากนะฮะเพราะผมเคยหวังพึ่งนกอย่างเดียวแล้วมันไม่รอดนะครับผม ตอนนี้ก็ รอบนี้เล่นเป็นแส้นะครับผมเป็นแส้มุมแมลงแล้วก็กาลิกกับนกนะฮะ กาลิกนี่ดีนะเอาไว้ดีดมอนรอบๆตัวนะครับผม เรียกว่ารอบนี้นี่เข้าไปถูนะครับผมเข้าไปถูเลยเดียว นี่ได้กาลิกนะครับผมเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยรู้สึกเกมนี้มันเต็ม max ที่8นะครับผมเอา8แล้วนะฮะบอกเลยตอนนี้นี่ เดินชิวนะครับผม เดินชิวยังไม่กลัวใครนะฮะ ดูโอ้โหโคตรเท่เวลายิงปูพรม เอาคอร์สไปคอร์สไม่เป็นมุมแมลงครับผมว่ามุมแมลงมันไม่ค่อย work นะฮะ เพิ่ม damage หน่อยนะครับผมปั๊ม damage นิดนึง โอ้โหไม่ฮะมีหยุดเวลา ผมว่ามุมแมลงมันไม่ work อะนะครับ ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเอาออกเหมือนกันนะฮะ ดูมันไม่ค่อยไม่บึ้มบั้มอะนะฮะ โอ้โหดูพอมีกาลิกปุ๊บชีวิตโคตรมันนะครับ เฮ้ยนี่ไงนกขาว เอามา <laughs> นกขาวปะทะนกม่วงนะฮะ โอ้ยดูโคตรยิง โคตรมันอันนี้เป็นการเล่นรอบที่4นะครับผมรอบที่4ฮะโอ้โหโคตรปรูพรม แบบสะใจวัยรุ่นมากนะครับ มีนกขาวนกม่วงนะฮะ เอาไปยิงเข้าไปครับผมยิงเข้าไปครับแต่ก็ยังต้องแบบเว้นที่เดินไว้ด้วยนะ มันก็ยังไม่ได้บู๊แหลกลานขนาดนั้นนะครับผม อยากได้ตัวดูดไอ้ที่พีเข้ามามากเลยนะครับ เฮ้ยโกฟีเวอร์ เราต้องคลิกเหรอ โอ้โหยิ่งฆ่าเยอะยิ่งได้อะฮะโอ้โหดู ไหนดูซิ ไม่ใช่ว่าถูๆไถๆไปเลือดหมดตายนะ ดูจากทรงแล้วโดนล้อมแล้วอ่ะมอนน่าจะเลือดเยอะเกินแล้วตอนนี้นะฮะ โอ้ แป๊บนึงต้องเดินหลบก่อน เดี๋ยวตาย โอ้ได้เยอะจัดรอบนี้700กว่าทองปกติได้แค่แบบ300ทอง รอบนี้แสดงว่ายื้อมานานมาก14นาที มันเริ่มเยอะแล้ว <laughs> ต้องรีบเดินเข้ามุมก่อนจังหวะนี้ถ้าเล่นในมือถือเกมแบบนี้คงร้อนน่าดูนะฮะโอ้ยโดนกระชับพื้นที่เหรอ ผมว่า <laughs> โอกาสล่อเราดูลิบหลี่ลิบหลี่นะ ตีวงฝ่าไปก่อนนะฮะ เอาว่ะฝ่ามาได้แล้ว โอ้โหอยากจะแบบดูด XP อ่ะ ขอให้ที่ดูด XP ได้ไหม เพิ่ม Area of Effect ก่อนนะฮะ มอนมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะ มีทั้งนกขาวนกม่วง สาดกระสุนกันเข้าไปลูกเอ้ย คือหายไปแถบๆอ๋อนี่บอสเหรอเนี่ยตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องหาทางฝ่าไปก่อนนะฮะ เดินขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือออกไปหาของ เฮ้ยเนื้อโอ้โหต่อชีวิตว่ะ ดูตอนมันแบบกระพริบกระพริบกระพริบใส่กันสิครับโอ้ เยอะไปไหนเนี่ย เอาเว้ยฆ่าไปได้ 7,000 ตัวแล้วโอ้โหมันเอาตั๊กแตนที่เป็นบอสแรกๆมาเป็น monster ธรรมดาแล้วอ่ะมันบอกเอามาขัดขวางมัน ดูสิข้างล่างนั่นแบบอะไรก็ไม่รู้ เราจะรอดยังไงวะเนี่ย โอ้โห ยื้อชีวิตยื้อชีวิตไปหน่อยแท่นบูชาแท่นบูชา แท่นบูชาได้เงินเฉยเลยตัวอะไรอ่ะตัวใหม่เดินเฉี่ยวจนเลือดเหลืออยู่แค่นี้แล้วเฮ้ยอาหารใหม่ปะเนี่ย อู้พ่นไฟโหถูเลยถู อย่างนี้ต้องถู ถูถูถู เดี๋ยวนะครับมัมมี่มันมาว่ะ เลเวล33แล้วนะฮะ ได้ใบมาเพิ่มอีกนิดนึงไฟมอ projectile เฮ้ยมา นกขาว นกขาว โอ้โหยิงแสงกันปุ๊บปิ้วปุ๊บปิ้ว โอ้โห เรียกว่าเผาแรมกันน่าดู มาถึงเลเวล40แล้วฮะ แต่เมื่อกี้ทำไมมัน XP มันเด้งรัวๆทำไมมันเวลขึ้นมา 3-4 เวลเลยอะ หรือว่ามันฆ่าบอสได้แหวนมาเพิ่มครับผมไฟมอ projectile คือเลือดมันน่าตายมากเลยนะครับตอนนี้หากินเลือดอยู่ เดี๋ยว ทำไมค้างคาวมันมีหลายฝูงจังวะ โอ้ดู มันล้อมหน้าล้อมหลังอีกแล้ว เดี๋ยวต้องออกไปให้ได้ก่อน โอ้โหทะลัก เฮ้ยติดมุมนี่หว่า สวยแล้วติดมุม เดี๋ยวต้องออกไปให้ได้ฮะต้องออกไปได้ฮะ ออกไปได้ก่อนครับผม โอ้โหใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวฝ่าวงล้อม ตีฝ่าวงล้อมฆ่าศึกเอาไปก่อน โอ้โหแบ็คเยอะเกิน มันกลัวเราไม่ตายหรือยังไงเนี่ย จัดมาซะชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาวะฝ่าวงล้อมออกมาได้แล้วนะฮะ โอ้โหฆ่าไป10,000 กว่าตัว ต้องฝ่าฝูงดอกไม้ตรงนี้ไปด้วยนะฮะจะได้เดินสบายๆหน่อยหรือไม่มีแบบไอ้ที่ดูด XP เลยอะถ้าดูด XP ได้นี่น่าจะมันฮะ เอาอีกแล้วครับผมมันล้อมเราอีกแล้วนะฮะ มันล้อมเราอย่างนี้ต้องตีฝ่าก่อน ได้กล่องมา แม่เป็นกล่องของธรรมดานกขาวน่าจะนกขาวเลเวล7แล้วปะ ไหนดูสิ นกขาวเลเวล6มา เพิ่ม damage อีกนะครับปั๊ม damage เข้าไป ถล่มยับ กดกล่องมาฆ่าไป 11,000 กว่าตัวแล้ว รอบนี้ได้เงินเยอะอยู่ พลังใบมาอีกแล้วนะฮะ25 นาทีผ่านไปนะครับผมตอนนี้มอนเริ่มกลายเป็นดอกแล้วนะครับ ได้กล่องมาแล้วนะครับผมยังไม่ได้ไอ้ตัวไอ้ที่มันดูดเหรียญทั้ง map เลยนะฮะ ถ้าได้เหรียญทั้ง map นี้เวลน่าจะพุ่งอ่ะเพราะว่าฆ่าไปแล้วไม่ได้วนกลับไปเก็บอ่ะ นกขาวเลเวล7นกเลเวล8นะฮะ มีดูดไหมเนี่ย ไม่มีนะผมอ๋อเอาแช่แข็งเพิ่มแล้วกัน นี่ไง ดูด item ไกลขึ้น ดูดมาเลเวล2คราวนี้ยิงเลเซอร์มา แล้วก็ยิงเลเซอร์อีก ยิงเลเซอร์อีก pick up มานะครับ pick up pick up โห XP แน่นมากนะฮะ เลเวล53นะครับ เรียกว่าเดินบวกได้เลยนะฮะ ยิงยิงยิง เอาแล้ว EXP เริ่มขึ้นโอ้โหดูฝูงอะไรอ่ะ เริ่มโดนล้อมกรอบนะฮะเราต้องตีฝ่าไปก่อนนะครับ เฮ้ยนกสีรุ้งเหรอวะที่เขากล่าวขานกันว่ามันเทพเจ้า Union of Ebon Wing นะผมได้นกสีรุ้งโอ้โหมาเต็ม ขยี้ให้แหลกคือ นกเลเวล2นี่สินะนกสีรุ้งที่เขากล่าวขานกันว่ามันเทพมากๆแต่เลเวลมันยังน้อยอยู่อะนะครับผม โอ้โหสาดเข้าไปลูกเอ้ย สัตว์มาปั๊มเวลก่อนนกเลเวล3พลังนกสีรุ้งสถานปัตตภี โอ้โคตรโกง <laughs> โกงจัด ดูมันยิง ผมมีหยุดเวลาด้วยหยุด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  หยุดเข้าไป นกสาดเข้าไปฮะ เอาอะไรเดียไฟ deal heavy damage อันนี้แล้วกัน มันเริ่มกลายเป็นมอนอะไรก็ไม่รู้แล้วนะฮะเอาว่าเฮ้ยเริ่มโดนล้อม เริ่มตายยาก นกสีรุ้งเลเวล4เดี๋ยวขยับก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ขยับ ยังดีเราได้ไอตัวยิงเลเซอร์ติดแข่งไว้นะฮะ ยังพอแบบดิ้นรนออกไปได้ สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห ยิงยับมาก นกเลเวล5เหมือนแบบยิงถล่มปูพรมใส่อะ นกเลเวล6แล้ว อันนี้ ไฟแวนเลเวล2โอ้โหโคตรโกง ดูซิว่าจะไปได้ถึงเมื่อไหร่ ได้พลังเพิ่มนะครับ เพิ่ม luck เพิ่ม luck มันได้อะไรเกมนี้เนี่ย อันนี้นกเลเวล7เอาละครับผมถล่มมันให้ยับ โอ้พลังแสงสี เอานก8แล้วนกเต็มแล้วฮะ โอ้โห แบบยิงสาด เพิ่มลักเข้าไปอีกนะครับผม มาเพิ่มลักอีก เลเวล63ลักมา เพิ่มลักมา เลเวล4คือมันอัพจนไม่รู้จะอัพอะไรแล้วอ่ะสงสัยน่าจะเต็มแล้วล่ะนะฮะ เฮ้ย Death ว่ะ เอื้อตายนะครับผม มันวิ่งกระซวกตายแล้ววิ่งอย่างไวเรียบร้อยนะครับผมได้เห็นนกสีรุ้งกันไปในคราวนี้นะฮะบันเทิงเริงใจนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มารับชมนะฮะในที่สุดวันนี้เราก็ได้เห็นนกสีรุ้งแล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ